สวัสดีค่ะ สมาชิกสำนักศรัทธาภิบาลทุกท่าน คุณครูไม่เล็กเคยให้โอวาทไว้ว่า การฝึกนิสัยนั้นสามารถทำได้ใน ห้า ห้องชีวิต ออฟฟิศอาคารร้อยปีของสำนักศรัทธาภิบาล ก็ถือเป็นหนึ่งใน ห้า ห้องชีวิต ที่พวกเราจะได้ใช้สร้างบารมี และฝึกนิสัยดีๆร่วมกันค่ะ ดังนั้นเพื่อลดการกระทบกระทั่ง และอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข จึงจำเป็นต้องมีข้อตกลงร่วมกันดังนี้ค่ะ ออฟฟิศสำนักศรัทธาภิบาลตั้งอยู่บนอาคารร้อยปี ชั้น สาม บริเวณโซน สาม และ สี่ การเดินทางมารับบุญที่ออฟฟิศทุกท่านสามารถใช้บริการลิฟต์ที่อยู่บริเวณโซน สาม และ สี่ ได้ค่ะ เมื่อมาถึงที่ลิฟต์ชั้นหนึ่ง สามารถสวมรองเท้าส่วนตัวเข้ามาในลิฟต์ได้เลยนะคะ เมื่อมาถึงชั้น สาม จึงค่อยเปลี่ยนเป็นรองเท้าของสำนักงานค่ะ ห้องนี้นะคะ มีชื่อห้องว่าห้องอเนกประสงค์ค่ะ เป็นห้องที่ให้สมาชิกสำนักใช้ในการดื่มปานะร่วมกันนะคะ ซึ่งก่อนจะเข้าห้องเราต้องถอดรองเท้าก่อนเข้าห้องค่ะ ห้องอเนกประสงค์ที่เราใช้ทานปานะร่วมกันนะคะ จะมีตู้ปานะชง ซึ่งสมาชิกสามารถมาดื่มได้ทุกวันเลยนะคะ เปิดเข้าไปในตู้ค่ะ จะมีปานะซองนะคะ ทั้งไมโล น้ำขิง น้ำมะตูม แล้วก็ปานะหลากหลายค่ะ ตู้ข้างๆนะคะ ก็จะมีแก้วน้ำที่สมาชิกสามารถหยิบมาใช้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ ใช้สำหรับชงปานะหรือว่าดื่มน้ำดื่มค่ะสำหรับการเตรียมน้ำพระนะคะ ทุกท่านสามารถมาเปิดได้ที่ตู้ในห้องอเนกประสงค์ค่ะ จะมีตู้ของแก้วน้ำพระอาจารย์นะคะ แล้วก็จะมีฝาครอบจะอยู่ชั้นบนสุดนะคะ ฝาครอบพร้อมกับจานรองนะคะ จะมีอุปกรณ์ครบเซตอยู่ที่ตู้นี้เลยค่ะ การเตรียมน้ำสำหรับพระอาจารย์ที่ถูกวิธีนะคะ เราต้องรินให้ระดับน้ำต่ำกว่าขอบแก้ว สองเซนติเมตรค่ะ และท่านใดที่ต้องการเติมน้ำดื่มนะคะ ด้านนี้เลยค่ะ จุดเติมน้ำดื่มนะคะ และเมื่อถึงเวลาที่เราจะทานปานะกล่องนะคะ ในตู้เย็นนี้มีปานะกล่องหลากหลายให้ทุกท่านได้เลือกสรรกันเลยนะคะ ก็เรียนเชิญมาทานกันได้ทุกวันค่ะ นอกจากจะเป็นห้องสำหรับการทานปานะแล้วนะคะ ห้องอเนกประสงค์ยังมีโต๊ะนะคะ ให้ทุกท่านได้มานั่งประชุมงาน ผ่อนคลายอิริยาบถตามอัธยาศัยค่ะ โดยเมื่อมานั่งนะคะ ก็หยิบเก้าอี้จากทางด้านหลังค่ะ ใช้เก้าอี้เสร็จแล้วนะคะ ก็นำไปเก็บไว้ที่จุดเดิมค่ะ หลังจากที่เราใช้ภาชนะต่างๆในห้องนี้นะคะ ทั้งแก้วน้ำช้อนหรือว่ากระบอกน้ำต่างๆ ก็สามารถนำมาล้างได้ที่ซิงค์ด้านนี้ค่ะ โดยเราจะล้างภาชนะให้สะอาดนะคะ แล้วก็หลังจากล้างเสร็จแล้วให้ใช้ผ้าชามัวซับซิงค์ให้แห้งสะอาดเหมือนครั้งแรกที่เรามาใช้ค่ะ ค่ะ ส่วนแก้วน้ำและช้อนนะคะ ก็ให้นำมาเช็ดด้วยผ้าสะอาดที่ด้านนี้นะคะ พับผ้าที่ใช้เช็ดให้เรียบร้อยสวยงามค่ะ นำแก้วและช้อนไปเก็บยังจุดวางแก้วที่เดิมค่ะ สำหรับพระภิกษุสามารถฉันปานะได้ที่ห้องปานะพระและบริเวณฉันปานะซึ่งจัดอยู่ด้านหน้าห้องนะคะ หลังจากฉันปานะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้นำแก้วน้ำหรือภาชนะอื่นๆ มาล้างได้ที่ซิงค์ด้านนี้ค่ะ หลังจากใช้ซิงค์เสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมบีบฟองน้ำให้หมาด ใช้ผ้าชามัว ซับซิงค์ให้แห้งและสะอาดทุกครั้งค่ะ สำหรับบริเวณออฟฟิศและห้องประชุมทุกห้อง งดนำอาหาร เครื่องดื่ม และปานะทุกชนิดเข้ามารับประทานค่ะ แต่ทุกท่านสามารถนำน้ำดื่มเข้ามาดื่มได้นะคะ หากมีความประสงค์จะรับประทานอาหารที่อาคารร้อยปี จะมีจุดรับประทานอาหาร อยู่บริการที่ชั้น แอล หนึ่ง เอ็ม ซึ่งทางส่วนกลางจัดไว้เป็นพื้นที่ในการรับประทานอาหาร และมีจุดล้างภาชนะไว้บริการให้ทุกท่านค่ะ